ไปต่อกันที่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ ก็สุดคึกคักทีเดียวนะคะ มีการเปิดให้เด็กเข้าฟรี นักท่องเที่ยวนับพันก็แห่ไปเที่ยวกันในช่วงวันหยุดวันแม่แห่งชาตินี้ค่ะ ที่บริเวณลานจอดรถภายในสวนสัตว์นครราชสีมานะคะ ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ก็เต็มไปด้วยรถที่จอดเรียงรายกันจนล้นออกมาจากบริเวณลานจอดรถ โดยรถทั้งหมดค่ะก็เป็นรถของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินทางมาเที่ยวในช่วงวันหยุดวันแม่แห่งชาติค่ะ ซึ่งสวนสัตว์นครราชสีมานะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมาที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่อาศัยช่วงวันหยุดยาวในการออกมาเที่ยวแล้วก็พักผ่อนค่ะ โดยนายธนชนเคนสิงห์ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาได้เปิดเผยว่าเนื่องในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 นั้น ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวนสัตว์นครราชสีมาโดยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบของขวัญให้กับเด็กๆที่มีอายุไม่เกิน 12 ปี เข้าสวนสัตว์ฟรี พร้อมชมความน่ารักของสวนสัตว์ป่าน้อยใหญ่นะคะ เป็นสัตว์ป่าน้อยใหญ่ เปิดประสบการณ์รับความรู้มากมายค่ะ มีกิจกรรมให้น้องๆ หนูๆ ได้ร่วมสนุกกัน ไม่ว่าจะเป็นแม่ลูกผูกพันนะคะ ชวนกันเที่ยวสวนสัตว์ สำหรับแม่ลูก 92 ท่านแรกค่ะ ที่เกิดในเดือนสิงหาคมก็รับของที่ระลึกจากทางสวนสัตว์นะคะ และสำหรับทุกครอบครัวที่สวมชุดผ้าไทยตลอดเดือนสิงหาคม รับของที่ระลึกจากทางสวนสัตว์ด้วยนะคะ ก็มีจำนวนจำกัดค่ะ ไปชมความยิ่งใหญ่กับพี่เบิ้มนะคะ Big Five นะคะ 5 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกา แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษมากมาย อย่างเช่น การจัดนิทรรศการวันแม่แห่งชาติ วาดภาพระบายสีเล่นเกมตอบคำถาม นิทรรศการการส่งเสริมองค์ความรู้ ตัวอย่างสัตว์กะโหลกสัตว์เขาสัตว์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ค่ะที่เกิดในช่วงปี 2567 นี้นะคะ พร้อมให้พี่น้องประชาชน แล้วก็นักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชะนีแก้มขาว ชะนีมือขาวหมีหมา วัวแดง เก้ง เผือกนะคะ แล้วก็มีเสือโคร่งอินโดจีนด้วยค่ะ